วงดนตรีที่ใช้ในงานอวมงคล อยากรู้จัง วงดนตรีที่ใช้ในงานอวมงคลมีวงอะไร แล้วมีลักษณะอย่างไรบ้างนะ วงดนตรีที่ใช้ในงานอวมงคล คือวงที่ใช้ในงานศพ นับตั้งแต่เจ้านายจนถึงสามัญชน การใช้ดนตรีเพื่อประโคมในพิธีศพ มีที่มาจากประเพณีของชาติอื่น เพราะเป็นที่น่าสังเกตว่าวงดนตรีไทย เช่นวงมโหรี วงเครื่องสาย และวงปี่พาทย์ นิยมใช้อยู่ในงานมงคลเพียงอย่างเดียว เพราะเชื่อกันว่า ดนตรีไทยเป็นของที่ใช้ในพิธีที่เป็นมงคล เพื่อความบันเทิงและความสุข แม้ว่าในปัจจุบัน จะนำวงดนตรีไทยมาเล่นในงานศพ ก็ยังต้องปรับปรุงบางอย่าง วงดนตรีที่ใช้อยู่ในพิธีศพจำแนกได้ดังนี้ 1. วงบัวลอย วงบัวลอยประกอบด้วย กลองมลายู2ใบ ปี่ไฉน1เลา ฆ้อง1ใบ เป็นวงที่ใช้ประโคมศพสำหรับบุคคลทั่วไปในสมัยโบราณ ปัจจุบันได้ยกเลิกใช้แล้ว กลองมลายูที่ใช้มีลักษณะคล้ายกลองแขก เพียงแต่การตีที่แตกต่างจากกลองแขกของไทย คือ ใช้มือตีข้างหนึ่ง และใช้ไม้ตีอีกข้างหนึ่ง วงบัวลอยมีลักษณะคล้ายวงกลองแขกนั่นเอง 2. วงปี่พาทย์นางหงส์ วงปี่พาทย์นางหงส์เป็นวงปี่พาทย์ไทยที่ปรับปรุงขึ้นเพื่อใช้เฉพาะในงานศพ มีลักษณะของวงคือ วงปี่พาทย์ไทย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องห้า เครื่องคู่ หรือเครื่องใหญ่ เพียงแต่เปลี่ยนจากปี่ในเป็นปี่ชวา และใช้กลองมลายูแทนกลองทัด 3. วงปี่พาทย์มอญ วงปี่พาทย์มอญ แต่เดิมเป็นของชาวรามัญ ในอดีตนั้นใช้ในพิธีมงคล คล้ายกับวงปี่พาทย์ไทย เพียงแต่รูปร่างลักษณะของเครื่องดนตรีแตกต่างกันบ้าง เช่น ปี่ ที่มีลำโพงเสียงขนาดใหญ่ เรียกว่า ปี่มอญ ฆ้องตั้งอยู่ในลักษณะแนวดิ่ง เรียกว่า ฆ้องมอญ เป็นต้น ในยุคถัดมา งานพระศพพระเจ้าลูกเธอในรัชกาลที่ 5 ได้มีการนำวงปี่พาทย์มอญมาบรรเลง ประชาชนจึงเอาอย่างงานพระศพหลวง คือเชื่อว่านำวงปี่พาทย์มอญมาใช้ในงานศพจึงจะเป็นศพผู้ดี จนกลายเป็นว่า วงปี่พาทย์มอญเป็นเครื่องหมายประดับเกียรติแก่ผู้ตาย ตัวอย่างการบรรเลงวงปี่พาทย์มอญ สรุปได้ว่า วงที่ใช้ในงานอวมงคล ก็มีลักษณะคล้ายกับวงปี่พาทย์ของวงมาตรฐานไทย เพียงแต่มีการปรับเปลี่ยนเครื่องดนตรีให้มีความแตกต่าง และสร้างเป็นลักษณะเด่นเพื่อใช้ในงานอวมงคลโดยเฉพาะ